สวัสดีครับ สวัสดี FC แฟนคลับ FC สาวน้อย FC น้องอุ๋งอิ๋งครับ พ้อกับบ่าวโทนในช่องบ่าวโทน ทองพูนแม่น้อยน้องอุ๋งอิ๋งครับ นี่ หลังจากที่เราไม่เห็นเจ๊จำปีมา 1 ปีกับ 4 เดือนนะครับ วันนี้เจ๊จำปีก็มานั่งให้เราได้เห็นแล้ว พร้อมกับทีมงาน เจ๊จำปีบอกว่าก่อแค่นี้มื้อเดียวก็แล้วว่าซั่น สิไปเฮ็ดเป็นอาทิตย์สิเอาหยังกินพุ้นน่ะ
เว้าไปบ่าวโทนเอ้ย
เบิ่งติล่ะ โอ้ มากี่คนวันนี้
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด
11 คน มา 11 คน ก่ออยู่แปด ก็สิแล้วตั๋ว
21
21 บ่
นี่ นั่นคือตัวนี้ตัดเหล็กนะครับ ตัวพุ้นตัดอิฐ
นี่ ว่างไปก่อน มันเต็มที่ ว่างกลาง กลาง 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 วางกลาง
เจ้ ไปวัดหลวงปู่ศิลา หลวงปู่เพิ่นออกมาจักโมง
เป็นหยังก่อ
ไปวัดหลวงปู่ศิลามื้อนั้นนะ หลวงปู่เพิ่นออกมาจักโมง
หลวงปู่จะออก 8 โมงครึ่ง
8 โมงครึ่ง
ฉันเสร็จ
เจ้ไปจักโมงมื้อนั้น
ไปตั้งแต่ 2 ทุ่ม ไปถึงนู่นตี 1 หรือ 6 ทุ่ม ถ้าเจ้าไม่รอขนาดนั้น เจ้าไม่ได้นั่งโซนหน้า
เหรอ
อยู่ปลายๆ พูนคน
เดินทาง มันจักกิโล
จักกิโลไอ้ดวน
ครับ 4 ชั่วโมง
4 ชั่วโมง
จ้ะ ถ้าเจ้าของคิดว่าบ่ประเด็นที่จะนั่งข้างใน เพื่อแนมเราไกลๆ เราไปจัก 6 ทุ่ม ไปฮอดพุ้นตี 4 ตี 5 ก็ได้
ไปจองสถานที่เด้
แต่เฮาต้องไปนั่งสถานที่เด้ เฮาบ่มีหม่องนั่ง
อยากใกล้ๆ ก็นั่ง
อยากใกล้ๆ ก็ต้องไปแต่ดึก
พวกห้องน้ำห้องหยังนี่
เขาก็มีเยอะแยะ
เยอะ
แม่น
อาหารการกินเพียบ
โอ้ มันมีแต่เงินซื้อ
<laughs> บ่แม่น ผมว่าสิไปอาทิตย์หน้า ถ้าบ่วันอังคารกับวันพฤหัสนี่ล่ะ เบิ่งก่อน อยากไปวันอังคารนี่ล่ะ หลวงปู่มหาศิลา วัตถุมงคลหลายบ่ วัตถุมงคล ได้หยังมา
หลาย
เจ๊
บ่ได้หยังบ่เอา
บ่ได้บูชาหยังมาเลย
บ่มีเงินซื้อ
บ่ได้กรรไกรมาอยู่บ่
ระดับเจ๊จำปี
เอาแล้วเราทำไม
โอ้ เหล็กเสียบตาแล้วโจร เหล็กเสียบให้ซ่า
พอแล้ว
เอาไป
หานี่ก่อน
หานี่เลยสาวขานี่
แล้ว
เอาบ่ เอาเลยบ่ ไอ้นี่
นี่เห็นแต่เล็กเงาเอาเล็กเงามาให้
กรรมกรเขาเมียนไทยเรียบร้อย
ขอโทษค่ะเขาเดี๋ยวนี้วะ
เอาเอาไปเบ้เลย ขอโทษค่ะ
หมดแล้ว
เก่าเลยเนาะ นี่ก็จะหาที่เก่าที่เดียวตัว บ่เห็นที่มันซื้อก็ตัว
น้องโจมปั่นปูนให้ช่างด้วย ช่างเพิ่งได้คนละทางเองไหมล่ะ ปั่นปูนอีก4ถัง
ปูนเป็นแบบปูนสำหรับ อันนี้นะครับ ปูนสำหรับ อิฐมวลเบานะครับ โดยเฉพาะนะครับในการก่ออิฐมวลเบานะครับ
มาต่อเขาสิบสอง
การผสมก็คือใช้สว่านนะครับ ปั่นเลยคือกันกับปั่นปูนฉาบ ฝานะครับ การปั่นปูนฉาบฝาแบบนี้นะครับ
มันอยู่โรงพยาบาลนั่นแหละเขาแกออกมาตัว
ขอบคุณทุกกำลังใจครับฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับฝากเบิ่งโฆษณาเป็นกำลังแรงใจหน่อยเด้อครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวไว้สำนีสักก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ